คฤหาสน์ปุ้มปุ้ย พรรณทิพา ทำงานอะไร 1 ชั่วโมงรับเป็นแสน กำลังเป็นประเด็นร้อนที่โลกโซเชียลพูดถึงกันอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่คุณแม่ป้ายแดงดิวอริสลา เผยมุมมองเกี่ยวกับประเด็นเปิดไม่เปิดหน้าลูก ว่าตนเองไม่จำเป็นต้องปิดหน้าลูก เพราะไม่ใช่ดาราฮอลลีวูดที่ต้องรักษาความเป็นส่วนตัวขนาดนั้น จนมีคนมองว่าตั้งใจแซะใครหรือเปล่า ซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่ายืนยันว่าไม่ได้พาดพิงใคร เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้น และถือเป็นการให้ความสำคัญกับคนที่เอ็นดูลูกของตัวเองด้วย เพราะมีวันนี้ได้เพราะประชาชน ล่าสุดพบว่าชาวเน็ตได้มีการขุดคลิปของกวินดูวาลที่เคยออกมาพูดถึงประเด็นที่ตัวเองและภรรยาปุ้มปุ้ยไม่เปิดเผยหน้าลูกชาย น้องไซอัลบลูสกายดูวาลจนกว่าลูกจะโตจนตัดสินใจเอง เพราะรู้สึกว่าตั้งแต่เราอยู่ในวงการมากว่าเราจะมีเกราะปกป้องตัวเองจากอะไรแย่ๆในโลกออนไลน์มันไม่ง่ายเลย กว่าจะรับมือได้ก็อายุ 30 แล้ว นี่ลูกเราเพิ่งไม่กี่เดือนเอง กวินตอบกลับคนว่าปุ้มปุ้ย ชอบอวดสามีรวย ยันไม่ใช่คนรวยตั้งแต่แรก เคยไม่มีเงิน ปุ้มปุ้ยต้องให้เงินกินข้าววันละ100 จนวันนี้เปย์กลับบ้าง ไม่แปลกที่ภรรยาจะอวดด้วยความภูมิใจ เพราะฉะนั้นถ้าตอนนี้จะให้ภรรยาบ้างก็คงไม่ผิด มันเป็นเรื่องของตน ที่ผ่านมาตนไม่ได้รวยตั้งแต่แรก ตนขยันทำงานหาเงินดิ้นรนสู้ชีวิตจนถึงวันนี้ จากนั้นกวินก็หันไปลูบหัวปุ้มปุ้ยแล้วพูดว่าแรงภายนอก นุ่มภายในเธอทำเอาภรรยาสาวยิ้มออก อย่างไรก็ตามมีแฟนคลับเข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจสามีภรรยาคู่นี้จำนวนมาก และบอกให้ปล่อยผ่าน อย่าไปสนใจพวกเกลียนที่เข้ามาป่วนชีวิต ปุ้มปุ้ย สาวหมวยสวยเก๋คนนี้หลายๆคนอาจจะมองว่าเธอเป็นนางแบบสาว แต่ความจริงแล้วตัวตนของเธอเป็นสาวลุยๆแมนๆ ที่เรียกว่ามีดีกรีสาวช่างเทคนิคเลย ซึ่งนอกจากความแมนที่มาพร้อมกับความสวยของเธอแล้ว ยังเรียกว่าเป็นเจ้าแม่ถ่ายแบบเสื้อผ้าแฟชั่นอีกด้วย ปุ้มปุ้ยเรียกว่าไม่ใช่คนห่างคนไกลจากวงการบันเทิงเลย เพราะเธอเรียกว่ามีผลงานมากมาย ไม่ว่าการถ่ายแบบงานเดินแบบให้กับเสื้อผ้าแบรนด์ดังๆต่างๆ จนหลายๆคนยกตำแหน่งเจ้าแม่วงการถ่ายแบบเสื้อผ้าให้กับเธอกันรัวๆ วันนี้เราจะพาไปดูบ้านของคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ที่ต้องบอกเลยว่าบรรยากาศข้างในเรือนหอหลังโตของคู่นี้ก็อบอุ่นไม่แพ้กัน เป็นบ้าน2ชั้นขนาดใหญ่โตโออาบริเวณด้านหน้ามีสวนและที่จอดรถ ส่วนภายในก็ตกแต่งไว้อย่างเรียบหรูมีระดับ เน้นสีขาวและตกแต่งผนังด้วยบานกระจกสูง นอกจากจะช่วยทำให้ภายในบ้านดูกว้างขวางแล้ว ยังช่วยให้บ้านโปร่งสบาย น่าอยู่อีกด้วย ล่าสุดก็มีคอกกั้นเตรียมรับสมาชิกคนใหม่ของบ้านด้วย